สวัสดีค่ะ วันนี้ไปไหนไปกิน พามากินร้านเย็นตาโฟ อร่อยเด็ดเครื่องแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ แค่เห็นเครื่องหน้าร้านเนี่ยก็น่าทานมากๆแล้วนะคะ ดูสิคะ มีทั้งเย็นตาโฟ เย็นตาโฟต้มยำ หรือว่าจะเป็นเย็นตาโฟทะเลนะคะ ก็น่าทานมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีเมนูข้าวอีกด้วยนะคะ เป็นโคตรกะเพราค่ะ มีทั้งกะเพราเครื่องใน กะเพราหมู กะเพราไก่นะคะ กะเพราตับค่ะ บอกเลยว่ารสชาติแซ่บโดนใจแน่นอนค่ะ ใครที่เป็นสายเย็นตาโฟเนี่ย บอกเลยว่าที่เนี่ยรสชาติอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมาก พิกัดร้านอยู่ที่ประชารัฐโคกไม้ลายนะคะ บนถนนหมายเลข สามสิบสาม สุวรรณศร ปราจีนบุรีค่ะ อยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงบ้านศิลาวัดหนองเข้นะคะ เย็นตาโฟของเรามาแล้วค่ะ บอกเลยว่าเครื่องแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ดูสิคะ หาเส้นไม่เจอเลยค่ะ รสชาตินะคะ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ นี่มาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เครื่องแน่นๆล้นชามแบบนี้เลยนะคะ ชิมน้ำซุปแล้วเนี่ย อร่อยแบบไม่ต้องปรุงจริงๆค่ะ วันนี้เราสั่งเป็นเย็นตาโฟต้มยำธรรมดานะคะ ชามละ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นเย็นตาโฟทะเลนะคะ ชามละ ห้าสิบ เท่านั้นเองค่ะ แวะมาชิมกันได้นะคะ วันนี้สั่งเป็นเส้นใหญ่นะคะ แต่บอกเลยว่าเครื่องดีมากๆเลยค่ะ เกี๊ยวกรอบมากๆนะคะ ปลาหมึกชิ้นโตๆเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ นอกจากเย็นตาโฟจะรสเด็ดแล้วนะคะ ยังมีโคตรกะเพราอีกด้วยค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นเครื่องในไก่ค่ะ มีทั้งกึ๋น ตับ หัวใจ รวมกันมาแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยเผ็ดร้อนสะใจมากๆเลยค่ะ นี่ใส่พริกน้ำปลาเข้าไปแบบนี้นะคะ อร่อยนัวมากๆค่ะ ทานกะเพราเผ็ดร้อนกันไปแล้วนะคะ มาต่อกันด้วยน้ำแข็งใสหวานเย็นแบบนี้เลยค่ะ โดยช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ น้ำแข็งใสเนี่ยถือว่าเข้ากันมากๆค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ต้องการหวานเย็นหรือหวานใจดีล่ะคะ ถ้าต้องการหวานเย็นเนี่ยก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ ใส่เครื่องได้ไม่อั้นเลยค่ะ นี่สดชื่นมากๆเลยค่ะ อร่อยถูกใจทุกเมนูแบบนี้ เราก็ไม่พลาดที่จะซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใครที่อยากตามมากินของอร่อยแบบนี้นะคะ ก็ตามมากันได้เลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไปไหนไปกินด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปฟินที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ